สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการแบ่งจอของเราอีกสักหนึ่งรูปแบบนะครับ การแบ่งจอของเราในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบแนวแบบคลาสสิกคลาสสิกเท่ๆหน่อยนะครับ อ่า ก็จะแนวแนวประมาณนี้นะครับ โดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ ก็สำหรับวิธีการแบ่งจอในคลิปนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ดังเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามานะครับว่าเราเนี่ยจะทำแบบการแบ่งจอแบบอย่างนี้ได้ยังไงนะครับก็จะเป็นแบบการแบ่งจอแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูที่วิธีการทำเลยนะครับก็สำหรับวิธีการทำนะครับเราจะเอาภาพวิดีโอของเรามาก่อนนะครับอย่างนี้อ่า มาซ้อนกันไปเลยนะผมก็จะซ้อนกันสองภาพนี้เลยนะภาพนี้กับภาพนี้แล้วกันนะวิธีการทำแบบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมเอาทำอันนึงก่อนแล้วเดี๋ยวอีกอันนึงค่อยมาซ้อนแล้วกันนะจะได้เห็นภาพด้านล่างทำด้านล่างก่อนแล้วกันนะอ่ะก็สำหรับวิธีการทำนะครับเราจะทำให้ขอบมันแบบมนๆแล้วก็ขอบมันจะฟุ้งๆนิดๆก่อนนะก็คือให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ Opacity นะครับมาตรงในส่วนของสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ Create four point polygon mask ตรงนี้นะกดไปเลยอ่าแล้วเราก็เอาไอ้ตรงเนี้ย mask มันเนี่ยมาไว้แบบเอออ่ะสักประมาณนี้แล้วกันนะเราจะไว้สักประมาณนี้แล้วก็เวลาเราจะดึงแมสมันเนี่ยเราใช้ดึงทีละสองจุดนะครับมันจะได้แบบไปตรงๆนะครับเราก็ลากคุมจุดสองจุดนี้แล้วก็ทำการเลื่อนออกตอนเลื่อนกดชิปค้างไว้ด้วยนะครับแล้วก็กะเอาให้มันแบบซ้ายขวาให้มันใกล้เคียงกันแล้วกันนะให้มันคร่าวๆสักประมาณนี้ก็ได้แล้วเราก็ลากสองจุดล่างอย่างนี้แล้วก็ดึงกดชิปค้าง เราก็จะได้ประมาณนี้คือที่ผม crop เนี่ยไม่สุดเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการแบบ mask expansion ไปให้มันออกไปอีกนะไอการทำ mask expansion เนี่ยมันจะทำให้ขอบมันมนด้วยนะโดยที่เราไม่ต้องไปทำแบบเหมือนเป็น matte layer เราไม่ต้องไปทำอย่างนั้นนะอันนั้นอันนั้นมันก็ทำได้อีกหนึ่งวิธีนะก็คือไปไปวาดเป็นกราฟิกขึ้นมาแล้วเราแบบใช้วิธีการแบบไป matte มันอะไป matte ภาพให้ภาพมันเจาะทะลุอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็ทำได้แต่ผมว่าวิธีนั้นเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากกว่าสักนิดนึงวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็ได้ผลดีกว่าด้วยนะผมว่าเพราะว่ามันสามารถปรับ Mask Feather ได้มันจะทำให้ขอบมันแบบฟุ้งๆนิดๆอย่างเงี้ยผมว่ามันดูคลาสสิกแล้วมันดูเท่ดีนะพอเราวาดแมสสี่เหลี่ยมของเราได้แล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆมาที่ Mask Expansion ตรงนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนไปทางขวาเลยนะครับนี่ครับพอเพื่อนๆเลื่อนออกไปเนี่ยขอบมันจะโค้งๆอย่างนี้แล้วนะเนี่ยครับขอบมันจะโค้งนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ขอบโค้งเนี่ยเราไม่ต้องมาเพิ่ม Mask Expansion นะเราไม่ต้องเพิ่มเราก็วาดสี่เหลี่ยมให้เต็มจอของเราไปเลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการขอบโค้งเนี่ยครับมันก็จะเป็นแนวๆนี้ใช่ไหมล่ะอ่าพอเพื่อนๆเนี่ยทำใหญ่ขนาดเนี้ยเราให้มันโค้งขนาดนี้ไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการย่อจอของมันซึ่งถ้าเกิดเราไปทำโค้งมานิดเดียวเนี่ยมันอาจมันอาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้อย่างเงี้ยดูเหมือนอาจจะโค้งเยอะไปใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยผมว่าโค้งไม่เยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการย่อมันด้วยนะแล้วก็เพื่อนๆมาลองดูว่าไอ้ขอบเราเนี่ยมันฟุ้งพอไหมถ้าเกิดพอไม่พอเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะ feather ตรงนี้อ่าถ้าเกิดศูนย์เลยเนี่ยมันก็จะคมๆอย่างนี้คมๆอย่างนี้มันก็โอเคนะให้มันคมไปเลยอ่ะแล้วก็ ให้ขอบมันเนี่ยให้ตรงมุมมันเนี่ยมันมนมนมันก็โอเคนะ แต่ผมอาจจะปรับให้มันฟุ้งๆสักนิดนึงอ่ะสักสิบก็ได้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆทำการย่อตรงสเกลไปเลยนะ ตรงสเกลตรงนี้นะ ย่อไปเลยเนี่ยครับ อ่าเราจะย่อไปสักห้าสิบแล้วกันอ่ะลองดูห้าสิบแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนไปทางซ้ายมืออย่างนี้อ่าเลื่อนไปอย่างนี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหมอีกตัวหนึ่งเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่แถบ motion นะเพราะว่าเราจะทำการก๊อปมันอ่ะให้เพื่อนๆกดที่แถบ motion ก่อนที่จะก๊อปมันเนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนว่าค่าแต่ละค่าเนี่ยเราพอใจทั้งหมดหรือยังถ้าเราพอใจในค่าแรกแล้วเนี่ยเราค่อยก๊อปไปเพราะว่าถ้าเกิดเรายังอยากจะมาปรับค่าอะไรอีกเนี่ยถ้าเกิดเราก๊อปไปวางแล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำค่าใหม่หรือเรามาปรับค่าอันเก่าเนี่ยเราก็ต้องไปปรับค่าอันใหม่อยู่ดีสู้เราทำให้ไอ้ค่าแรกเนี่ยมันแบบโอเคที่สุดไปก่อนละกันแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปปรับค่าใหม่ก็คือสมมุติค่านี้ผมต้องการละผมพอใจละกดที่แท็บ motion นะแล้วก็กดที่แท็บ opacity ก่อนกด opa เนี่ยเพื่อนๆกด control ค้างก่อนนะกด control ค้างแล้วก็กดที่ opa มันก็จะทำการเลือกทั้งสองแถบนี้ใช่ไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยกด control C นะ control C control C ก็คือ copy แล้วเพื่อนๆมาที่ตัวตัวคลิปอีกคลิปหนึ่งเนี่ยที่เราจะทำการซ้อนกันใช่ไหมเพื่อนๆกดที่คลิปนี้นะแล้วกด control V ปึ๊บอ่ามันก็จะเป็นค่าเดียวกับค่าคลิปนี้แล้วใช่ไหมก็ลากมาซ้อนกันอย่างนี้ได้เลยนะพอลากมาซ้อนกันแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่คลิปบนของเราเนี่ยเราเลื่อนไปทางขวาเลยนะอย่างเงี้ยครับนี่ อ่า แล้วเราก็จัดตำแหน่งให้มันแบบกึ่งกลางสักนิดนึง ก็วิธีการทำพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเอาไปเป็นลูกเล่นเราตัด vlog ตัดรายการตัดอะไรก็ช่างเนี่ยเราสามารถเอาไปเป็นลูกเล่นได้นะพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปหาวิดีโอมาเป็นแบบ background สักคลิปหนึ่งแล้วอาจจะใส่เบลอให้มันอันนี้คือเป็นแบบแนะนำเสริมๆไปแล้วกันนะวิธีการทำพวกนี้อาจจะไปหา กด repeat edge pixel ด้วยมันจะได้ขอบมันจะได้เต็มนะครับแล้วก็ทำเบลอให้มันอย่างนี้อ่ามันก็แบบเหมือนเป็นลูกเล่นลูกเล่นนึงอ่ะ อ่ะลอง play ดู อ่ะมันก็แบบแนวๆประมาณนี้เราก็ไปตัดแบบสลับภาพอะไรไปเรื่อยของเราอ่ะ เราจะไปใส่เงาใส่อะไรเราก็ว่ากันไป แต่อย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วอะผมว่า อ่าหรือไม่นะผมลบออกไปก่อนลบคลิปนี้ออกไปก่อนแล้วก็อ่ะตัวนี้เสร็จอย่างนี้แล้วก็ผมจะเอาอีกคลิปหนึ่งมาคลิปนี้เนี่ยแหละ เอาคลิปนี้มาแล้วก็ผมจะก๊อปไอตัวแมสของมันที่ทำแมสมาก็คือก๊อปแมสตัวนี้ก๊อป opa เนี่ยแหละแล้วก็มาวางในนี้ Ctrl V อ่าตัวนี้เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมผมจะทำให้ไอตัวนี้เนี่ยค่อยๆซูมออกค่อยๆซูมเป็นเล็กลงไปเรื่อยๆเราให้ไอตัวสองอันเนี้ยเลื่อนเข้ามาก็คือเราทำแมสไปก่อนนั่นแหละแล้วเราก็มาตรงสเกลนะครับตรงสเกลกดไปเลยกด keyframe ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมแล้วก็เราก็เลื่อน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 ไปอ่าประมาณนี้พิมพ์ไปศูนย์ปุ๊บอ่ามันก็จะค่อยๆเลื่อนลงไปอย่างนี้ อ่าก่อนที่มันจะสุดเนี่ยผมใส่ไอ้ตรง keyframe ตรง opacity ด้วยดีกว่ากดตรงนี้ไปเลยกดก่อนที่มันจะสุดนะแล้วก็ไปให้มันสุดกดตรงนี้พิมพ์ไปศูนย์ปุ๊บ มันก็จะค่อยๆเฟดไปด้วยอย่างนี้ นี่ มันก็จะค่อยๆ fade ไปอย่างนี้ใช่ไหม อ่า แล้วเราก็เอาไอ้ตัวคลิปนี้เนี่ยมาวางซ้อนด้านบน ให้มันแบบค่อยๆเข้ามาอย่างนี้ ผมจะซ้อนประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็ไปที่เฟรมแรกของไอตัวสองคลิปที่เราทำมาใช่ไหม กดสร้าง keyframe ไปตรงของ position เลย แล้วก็กดตัวล่างด้วยก็ได้ แล้วเราก็มาสร้าง keyframe ไปของ position นะ ทั้งสองตัวแล้วตอนนี้ แล้วเราก็ทำการเลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปในระยะที่แบบ เออ ให้ไอตัวด้านล่างสุดเนี่ย ไอด้านล่างเนี่ยผมจะเอาไม่ให้มันสุดถึงสเกลศูนย์เนี่ย ผมจะไม่ให้มันเอาสุดถึงสเกลศูนย์นะ ผมจะให้มัน fade หายไปก่อน ผมก็จะเลื่อน fade เข้ามาอย่างนี้ เลื่อน fade ไปอย่างนี้ เดี๋ยวผมปิดสองคลิปบนก่อน อ่ะ มันก็จะเป็นแนวแนวนี้ใช่ไหม มันก็จะ fade หายไปก่อนอย่างนี้ โดยที่มันยังไม่ต้องเล็กสุดก็ได้ หายไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วไอ้คลิปด้านบนเนี่ย ผมก็จะให้มันเลื่อนมาประมาณนี้ ให้มันสุด อ่า ประมาณนี้ ผมก็จะดึง keyframe นี้ออกมาตรงนี้ใช่ไหมล่ะ keyframe ที่เราสร้างมาเนี่ย มันคือ keyframe ที่ภาพเราเต็มแล้ว เมื่อกี้เราสร้างไว้แล้ว เราก็ดึงออกมาเลยในตำแหน่งนี้ แล้วเราก็กลับไปที่เฟรมแรก พอกลับไปที่เฟรมแรกเนี่ย คลิปไหนเนี่ย อยู่ข้างไหนเราเลื่อนออกไปทางข้างนั้นนะ เราดูก่อนคลิปนี้ อ่า คลิปซ้ายแล้วก็เลื่อนออกซ้าย ให้มันออกไปทางซ้ายให้มันระยะแบบเพื่อนๆออกข้างเนี้ยออกไปซ้ายแบบขอบดำๆนิดเดียวเนี่ย ข้างนี้ก็ต้องออกไปแค่ขอบดำๆนิดเดียวนะ ไม่ใช่ข้างนี้เพื่อนๆเลื่อนออกไปแบบเยอะมากแล้วข้างนี้ออกมาแค่นิดเดียวอย่างเงี้ย เวลาเลื่อนออกมาเนี่ยมันจะเลื่อนไม่พร้อมกันนะ อ่าเราก็มาอีกที่คลิปหนึ่งเราก็ทำการเลื่อนออกไปอย่างงี้ ให้มันอ๋อออกไปแค่นิดเดียวพอแล้วเราลองเพย์ดู แหมมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ keyframe หลังเนี่ยเรากดคลิกขวาที่ keyframe นะครับ แล้วก็เลือก temporal interpolation เนี่ยเลือกคำว่า ease in แล้วก็ตัวนี้ด้วย ease in มันก็จะแบบเวลามันจะสุดเนี่ย มันก็จะแบบนุ่มขึ้นนิดนึงนะ เนี่ยเพื่อนๆดูฟึบอ่าก็จะประมาณนี้สำหรับตัวคลิปนี้ผมว่ามันก็แบบตัดคลิปแนวแบบแนวฟิล์มแนวเท่ๆอ่ะแนวคลาสสิกคลาสสิกอ่ะมันก็แบบแนวแนวนี้แหละนะก็เพื่อนๆสามารถเอาลูกเล่นพวกนี้ไปลองใส่ไปในคลิปของเราได้นะครับวิธีการทำพวกนี้นะหลักๆของคลิปนี้เลยนะครับก็คือ Mask Expansion นะครับเราจะทำให้ขอบมันเนี่ยมันโค้งนะครับโดยที่เราทำ Mask Expansion ไปเนี่ยมันก็จะโค้งได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ฟังก์ชันอื่นให้มันโค้งนะฟังก์ชันอื่นมันก็อาจจะไม่ยากแหละแต่มันขั้นตอนมันอาจจะเยอะกว่านะวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายๆแล้วกันนะครับก็มาแนะนำกันไว้นะครับสำหรับวิธีในคลิปนี้นะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมมีของมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วหรือคนที่กำลังอยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับตอนนี้ผมมีไฟล์เทมเพลตต่างๆขายอยู่หลายรูปแบบนะครับหลักๆอยากจะแนะนำไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์นะครับไฟล์เทมเพลตข้อความแบบนี้ครับจะทำให้ข้อความในคลิปของเพื่อนๆเนี่ยสวยงาม มากๆนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานครับง่ายมากๆครับเพียงแค่เพื่อนๆลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเรานะครับแล้วกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตที่เราลากลงมาครับแก้ไขข้อความของเรานะครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถมีข้อความสวยๆใช้งานกันแล้วนะครับหรือไม่เพื่อนๆอาจจะอยากแก้รูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นฟอนต์นะครับหรือจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถแก้ไขรูปแบบทั้งหมดได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบไฟล์เทมเพลตต่างๆนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับหรืออาจจะเป็นแบบนี้นะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดและตัวอย่างทั้งหมดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับที่คลิปแนะนำนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอยากให้สอนอะไรไปเจออะไรมาหรือไปเห็นคลิปอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากให้ผมทำเนี่ยอยากให้ผมสอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์หรือเอาลิงก์มาแปะให้ผมไปดูได้นะครับถ้าเกิดผมพอสามารถที่จะแกะได้หรือพอทำได้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปสอนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ